สวัสดีค่ะ
ถ่ายครบทุกคนไหมไม่ครบ
วันนี้เรามาขึ้นเขานะคะปีนเขาเขาหน่อ
จะ ได้ไปไหนก็ได้ที่ที่
และวันนี้เรามาทั้งคณะหลายคน แต่จะมืดนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่พอตกกลางวันนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูคณะเรา แล้วก็จะมีลุงนันนะคะ เป็นผู้ช่วยนำทางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดินกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นตั้งแต่ตีห้านะคะ สิ้นสุดขั้นบันไดก็จะเป็นหิน ที่เราต้องไต่ขึ้น
มือติดถ่ายแล้ว
ถ่ายนี่ไง ได้อยู่สวยอยู่
ถ่ายเขาก็ได้
ใช่
ลุงบอกว่าบันไดเจ็ดชุดชุดละ ชุดละเท่านี้เหรอ
ลุงนันนำขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ บันไดนี้ค่อยๆจับราว ราวบันไดแล้วก็เดินขึ้นไต่ขึ้น มาช่วงเช้ามืด ตีสี่ตีห้าแบบนี้ก็ดีอย่างเหมือนกัน คือมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ชันประมาณแปดสิบองศา
เออชันมาก
ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันจะมืดเท่านั้นเอง
อืม นี่ลืมเอาไฟฉายเหน็บหัวไปแล้ว
โอเค
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ จะชันนิดนึง
ส่องไฟให้
ไม่ต้องกลัวค่ะ ข้างข้างหลังเป็นกำลังใจให้ สู้ๆ สวยอะ สวยอะ พอเรามาถึงข้างบนแล้ววิวสวยมาก ดูบรรยากาศรอบข้างของ เขา เขาหน่อกันนะคะ ข้างบนนี้ พอมาถึงก็จะมีระฆัง ยาวให้คนตีแต่ว่าวันนี้เก๋ไม่ตีนะคะ สวยอะข้างบนยิ่งยิ่งยิ่งนี้ยิ่งสวยอะ ใช่ไหม อืมสวยมาก สวยมาก รับอากาศบริสุทธิ์ช่วงเช้า สว่างละปะ วิวสวย ธรรมชาติสวย <laughs> ขึ้นมาก่อนลุงค่ะ ข้างหลังก็สวยนะคะ จากเขาที่เราไปถ่ายถ่ายมา ให้ดูฟ้า ตรงนี้ที่นักท่องเที่ยวจะมาถ่ายรูปกัน ตอนขาลงบันไดค่อนข้างที่จะชันเราต้องถอยหลังลง เพราะว่าถ้าเดินหน้าลงยังไงก็ไม่ได้ต้องถอยหลังลงอย่างเดียวถึงจะปลอดภัย ตรงนี้เป็นช่วงแรกช่วงแรกของบันไดที่จะชัน ถ่ายให้ดูใกล้ๆ ดูความชันของบันไดนะคะ ต้องค่อยๆถอยหลังลงมา อย่างนี้เลย ความชันของบันได และบันไดแต่ละขั้นก็สูงนะ
ใจนะว่าเรามาก่อน
ใช่เรามากันสองคน ที่ไหนได้เขารออยู่ที่รถกันหมดแล้วอะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินลงบันไดเพิ่มอีก ทางลงก็ชันนะคะ คิดดูเมื่อคืนนี้เราออกเดินทางประมาณตีสี่ครึ่ง แล้วก็เดินขึ้นมาตรงบันไดเนี้ยโดยใช้ไฟฉาย หลังจากลงบันไดแล้วเราก็มาต่อด้วยก้อนหินที่เรียงกันเหมือนบันได แล้วลงบันไดต่อเพิ่มอีก แต่ขาลงจะง่ายกว่าตอนขาขึ้นนะคะ ถึงแล้ว
Finally.
จากความสำ จากความเหนื่อยล้า เจ็บขาเมื่อยขา แต่ที่สุดก็ลงมาถึง
นั่นไงลิง
ลิง อ๋อ
<laughs> ลิงอยู่ข้างล่างจ้า
เราไม่ได้ถือของกินมาเขาไม่เป็นไรมั้ง
เขาจะไม่ได้กินเนาะ
ใช่
เก็บก่อน อะไรที่มัน
เขาไปแย่งของมั้ง
ดึงจากมือได้อะ
ไหนอะ รถจอดตรงไหนอะ
รถจอดที่วัดคือเราก็ยังเรายังไม่ลงมาเขาก็เลยยังไม่มารับ
อ๋อ
แต่ที่ตอนที่มาตรงนู้นนะที่มันจะเป็น
ดูฝูงลิง
อืม เรียบ
ลิงเยอะ นี่คือเขาที่เราขึ้นเมื่อเช้า เขาหน่อ ในช่วงเช้านะคะ นี่คือ ที่ขึ้นเมื่อเช้านี้ เขาลูกนี้ถ้ามองไกลๆสวยมากเราขึ้นไปถึงยอดเขาได้
ที่ว่า เอานี่ไง
ยอดเขาที่เราขึ้นคือยอดเขาที่มีธงปักยอดนี้ค่ะยอดนี้
อ๋อ
อืม แล้วก็ถ่าย อืม